สวัสดีครับ อยู่กับพี่ภูมิลูกอีสานนะครับ เดี๋ยวไปถามยายก่อนนะครับ ยายทำอะไร
ดูก็ดี
ยายทำอะไร
ตำหมาก
อร่อยไหม
อร่อยครับ
100 บาทเด้อ ถือไม้ดีนะเดี๋ยว
ทำลุงชินทำอะไร
เพลงเสียงเพลง
เออ เพลงระวัง
ลุงชิดอย่าเพิ่งเปิด เพลงทำอะไร
โอ้ยเนาะไปไปไป
เก็บตะไคร้ไปทำอะไรเนี่ย ทำแกงอะไร
ไป
ลุงปลูกต้นอะไรอ่ะต้นเนี้ยต้นอะไรอ่ะลุงปลูกต้นอะไร
ต้นตะแบก
แม่ครับตะเบะ อันนี้แต่แม่
แล้ววัสดุอุปกรณ์ไว้อย่างนี้นะปลูกเสร็จนะ ทำอะไรอีก
นี่ครับ ก็ต้นครับ
ต้นตะแบก ต้นผัก ลุงกุ้งปลูกต้นตะแบก ดอกมันจะออกสีม่วง
เห็นไหมเนี่ยมันเหงาหงอยอยู่คนเดียวนี่
ไปทาน้ำเปล่าก่อน ทำอะไรกินข้าววันนี้
ทำก้อยกุ้งนุ่นหนูกุ้งนุ่นอยู่นุ่น กุ้ง
ดูครับ
เองมาดูนะแล้วกล้องเองทำไมไม่
นี่ครับกุ้ง
ทำก้อยกุ้ง
นี่ครับนี่ครับหน้าคนทำครับนี่
นะคุณทำไมต้องตรง
ตอนบ่ายก็ฝนตกนะครับ นี่ครับ สภาพเลยเป็นแบบนี้ครับ ฮะ ดู ประชุม วันนี้ทำอะไรบ้าง ทำอะไรบ้างวันนี้ ดอกไม้ก็เยอะแยะเลยนะครับของบ้านประชุม นี่
ต่อไปก็จิ้งหรีดก็โตก็เยอะเลย
เดี๋ยวไปดูจิ้งหรีดก่อนครับจะพาไปดูจิ้งหรีด ตัวเล็กๆครับ
ยังเล็กอยู่
เห็นไหมครับ นี่ครับนี่ครับจิ้งหรีดครับ ไปดูจิ้งหรีดตัวใหญ่กันนะครับ
มันไม่มีหรอกตัวใหญ่
ตัวใหญ่ไปไหนจ้ะ
หายหมดแล้ว
ขายกินหมดแล้วเหรอ
ไปดู
นั่นเดี๋ยวพาไปดูครับ นี่ครับ ก็บอกจิ้งหรีดครับจิ้งหรีดมาไปไหนหมดแล้วไม่รู้ครับ ก็เลยเหลือแต่บอกเปล่าๆครับ ไม่รู้มันจะมีอะไรครับ จะพาไปดูบรรยากาศข้างนอกหน่อยนะครับ ตามทางถนนนะครับ นั่นครับ นะครับก็ต้นมะม่วงครับ อันนี้ก็ต้นมะยมครับ นี่ก็ต้นมะม่วงครับหลายต้นอยู่ครับ ไป ลุงวันนี้ทำงานอะไรบ้าง
เยอะแยะ สีไม้ ซอยไม้ คนก็สีน้ำ
เดี๋ยว ไปดูบรรยากาศตามทางเลยนะครับว่ามันจะดีขนาดไหน ไปพาไปดูต้นสะเดาแล้ว
บอกว่ามาสัมภาษณ์ไอ้ทองบ้างนี่นะ
อะไร มาดูวิธีก้อยกุ้งครับ ใครอยากกินก็ ดูวิธีครับ ครับ
อาบน้ำเปรี้ยว อะไร ก็จะโต
ได้ยัง
ยัง
มันเห็นแต่ก้นว่ะ
เอายาวๆเลยต่อ
วันนี้จะทำเมนูก้อยกุ้งกินฮะ ไม่ได้ไป
นะก็ต้องลงกระทะก่อนนะครับใส่อะไรบ้างแล้วเนี่ย
กง
ใส่อะไรไปบ้างแล้วเนี่ย
ใส่ใจ
ใส่น้ำพริกใส่เกลือใส่ชูรส
มะนาวไม่มี
เดี๋ยวไปเอามะนาวให้
เอาที่ไหน
พอจะใส่
เอาเลยลูกเรื่องเจ้า
กล้องทำไมเป็นอย่างนี้
ไปดูเลย
มะนาวโอ้ยขอประจานลูกนึงไหม